เรือนยนต์ สร้างแล้ว เป็นคุณแฟนน้อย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  น้อย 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 น้อย
พิพาทก็มีไม่เอาครับยิงฮะ ไอเสียแค่มันตามกันแหละ แต่ละคนคลีไม่เท่ากัน เอาว่าไง เอาลำตัดก่อน
เอาลำตัดก่อน
เดี๋ยวเป็นน้ำตัดก่อนนะฮะในช่วงแรกก่อนที่จะฟังเพลงอีแซวเนาะนะฮะแล้วก็ขอบคุณคุณป้ามน
คุณป้ามน
คุณป้ามนเรียกสั้นๆนะคุณป้ามนโทรไปติดต่อทางการแสดงเนาะบอกว่ามาเล่นทางละขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ
ใครทำขวัญ
เออเส้นทางละขวัญนะ
อ๋อเราขวัญ
ที่
นึกว่าใครจะทำขวัญ
โอ้โหทำไมถึงได้เละเทะขนาดนี้นะฮะมาทำการแสดงนะฮะปิดได้แล้วครับปิดนะฮะ
ใครปิด
มาทำการ